พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณคริสโตเฟอร์คิง เดลาแวร์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องคนใหม่ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 16 ถึง 21 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น คุณคริสโตเฟอร์คิงเป็นพยานว่า
ในฤดูใบไม้ผลิปี 2009 ชีวิตของผมตกต่ำจนถึงขีดสุด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมดื่มสุราและเสพยาเสพติด ผมคิดว่าตนเองมาถึงจุดต่ำสุดแล้ว แต่เมื่อเปรียบเทียบกัน ครั้งนี้ ผมพบว่าตัวเองอยู่ในห้องขังเล็กๆ ที่ไม่มีใครให้หันไปหา ผมไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ผมคุกเข่าลงอธิษฐานด้วยความสิ้นหวัง ผมวิงวอนต่อพระเจ้าให้ยกโทษให้กับผมในสิ่งที่ผมทำลงไป และขอให้พระเจ้าสำแดงหนทางให้กับผม ไม่นานหลังจากการอธิษฐาน พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่ผม ผมได้เข้ารับการบำบัด การใช้สารเสพติด ที่ผมใช้มาเป็นเวลาหลายปี และในที่สุด ผมหลุดพ้นจากความต้องการดื่มแอลกอฮอล์และการใช้ยาเสพติด ผู้คนที่ผมเคยทำร้ายทั้งๆที่พวกเขารักผม พวกเขาก็เริ่มกลับเข้ามาในชีวิตของผม พระเจ้าเริ่มเปิดประตูบานใหม่ให้กับผม และเห็นได้ว่าผมจะใช้ประสบการณ์ของผมเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังทนทุกข์เช่นเดียวกับที่ผมเคยเป็นได้อย่างไร วันนี้ผมเป็นคนใหม่ในพระคริสต์ แม้ว่าที่ผ่านมา ผมยังคงใช้เวลากับอาชญากรรมที่ผมก่อขึ้นในขณะที่ใช้ยาเสพติด แต่ความสัมพันธ์ของผมกับพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทุกวันนี้ผมเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวัน ผมทูลขอให้พระเจ้าใช้ผมเป็นภาชนะแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ และผมยังคงเป็นพยานถึงพระคุณอันน่าอัศจรรย์ของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อตกต่ำจนถึงที่สุด พระเจ้าทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมา และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับผู้ที่ตกต่ำจนถึงที่สุด ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงอภัยโทษบาปสำหรับชีวิตใหม่ที่ทรงประทานให้ และสำหรับความรักที่ไม่เคยทอดทิ้งข้าพระองค์ให้เดียวดาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ